สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Car Magazine ทุกท่านนะครับ ทางค่าย Toyota นะครับได้ปล่อย New Toyota Yaris Cross เป็นรถ SUV นะครับที่เคลมว่าประหยัดน้ำมันถึง 31 กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมมาฟีเจอร์แบบเต็มคันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ทางค่าย Toyota ประเทศญี่ปุ่นได้ทำการเปิดตัวรถอเนกประสงค์แบบ SUV นะครับ ในคลาสเริ่มต้นรุ่นใหม่อย่าง New Toyota Yaris Cross เวอร์ชัน Minor Change นะครับ และตัวรถเองเนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในประเทศญี่ปุ่น โดยมันจะได้รับการปรับปรุงในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน เชื้อเพลิงใหม่ๆนะครับ ให้ประหยัดขึ้น พร้อมกับการตัดเกรดและเพิ่มเกรดใหม่ อย่าง Z Advantage พร้อมด้วย GR Sport รูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจากทางค่าย Toyota นะครับ ได้มีการอัปเกรดใหม่อย่าง GR Sport ที่มาในแนวสปอร์ตนะครับ พร้อมกับสีตัวถังเนี่ยแบบ two-tone หลังคาสีดำ พร้อมกับอุปกรณ์เสริมพิเศษ เช่น เหล็กค้ำยันใต้พื้นและส่วนหลังคาแบบ 3 ทางนะครับ ที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการบังคับเลี้ยว และความราบรื่นในการขับขี่บนถนนทางเรียบ ระบบการสั่นสะเทือนเฉพาะทางนะครับ ที่จะทำให้ความสูงของตัวรถเข้าใกล้พื้นดินอีก 10 มิลลิเมตร อีกทั้งยังมีบูชนะครับที่คอยสปริงโช้คอัพที่ออกแบบมาเฉพาะรวมถึงพวงมาลัยไฟฟ้า ที่มีการปรับปรุงให้มีการตอบสนองได้ดีขึ้น และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ยก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 3 สูบ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับระบบไฮบริด ที่มีอัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง 31 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์แบบ ICE เป็นตัวเลือกขั้นเริ่มต้นนะครับ โครงสร้างตัวรถเนี่ยจะใช้แพลตฟอร์ม TNGA นะครับ ที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง และมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ balance นะครับในการขับขี่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยปรับระดับแบบ manual ระบบ Smart Key Toyota Safety Sense นะครับ ระบบด้านความปลอดภัยที่จะมี เช่น Cruise Control ดิสเบรก4ล้อ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ เรียกว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยอัดแน่นมาครบนะครับสำหรับราคาของ New Toyota Yaris Cross ในรุ่น Z ที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีอยู่ 2 ตัวเลือกด้วยกันนะครับ นั่นก็คือรุ่น 2WD นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาอยู่ที่ 691,000 บาทนะครับ ในรุ่น E4 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับ ส่วนรุ่น GR Sport นะครับจะมีตัวเลือกระบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนะครับเท่านั้นนะครับแต่จะมีตัวเลือกระบบส่งกำลังนะครับทั้งแบบ ICE จำหน่ายในราคาอยู่ที่ 628,000 บาท และระบบส่งกำลังแบบไฮบริดนะครับราคาอยู่ที่ 730,000 บาทนะครับ โดยผู้ซื้อนะครับในเกรด GR Sport เนี่ยจะต้องทำการสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับไม่มีขายเลยนะครับซึ่งทางผู้ผลิตเนี่ยใช้เวลาประมาณนะครับอย่างเร็วที่สุดประมาณ 6 เดือน หรือประมาณครึ่งปีนับจากวันที่สั่งจองนะครับ และน่าเสียดายนะครับว่ารุ่นนี้ยังไม่มีข่าวว่าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ แต่ประเทศไทยเรามีการเปิดตัว Yaris Cross อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับที่มีพื้นฐานจาก Yaris a t i v โฉมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ ส่วนในวันนี้ทาง CAR Magazine Thailand ของเราก็มีข่าวยานยนต์เกี่ยวกับ Yaris Cross มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Yaris GR Sport นะครับ หรือว่าเจ้า Yaris a t i v จากตระกูล Toyota นะครับ สามารถทิ้งลิงก์คอมเมนต์ต่างๆ ได้ที่คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในวันนี้ต้องจากลาไปก่อน สวัสดีครับ